สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับในความรักเราจะอ่านนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปความรักเราจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามชมได้อีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ King of Cups 6 ถ้วย 7 ถ้วยค่ะ Judgment ค่ะ มาถึงไพ่ถ้วยกวาดไปแล้ว 3 ตำแหน่งนะ มองว่าน่าจะเป็นพลังงานเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ เราก็ช่วงจังหวะนี้เหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะรู้สึกสบายๆก็ได้ Judgment ข่าวดีที่จะมีเข้ามาเรื่องราวบางอย่างที่เราอยากรู้ เรื่องราวบางอย่างที่เราอึดอัดใจ เรื่องบางอย่างที่มันผ่านพ้นมาแล้ว ครั้งนี้วนกลับมาให้เราได้แก้ไขใหม่อีกรอบหนึ่ง การตื่นรู้ในจิตวิญญาณ หรือในเรื่องต่างๆของชีวิตนะคะ การปลดล็อก จากความคิดจากพลังงานบางอย่างที่เราหาคำตอบไม่ได้นะ ช่วงจังหวะนี้เราจะสามารถปลดล็อกได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสนับสนุน หรือผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู หรือได้รับความเอ็นดูประหนึ่ง แม่รักกับลูกนะ ช่วยเหลือ support กันนะคะ ถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยอาจจะนับถือเทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถที่จะ ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทพที่เป็นผู้หญิงได้นะคะ เพื่อช่วยผลักดันในสิ่งที่เราหวังหรือปรารถนา ในเดือนนี้จะมีการท่องเที่ยวเดินทางหรือช่วงจังหวะของการผ่อนคลายที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ The Fool บางทีอาจจะไปเที่ยวสังสรรค์ไปชมคอนเสิร์ตได้ด้วยนะคะ หรือไปเที่ยวทะเลเที่ยวธรรมชาติ มีการเดินทางมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ปลดล็อกจากสภาวะบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ เป็นไปได้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเดือนนี้เป็นยังไงตัวตนนะคะ ราศีธนูได้เป็น King of Cups เป็นจังหวะที่อบอุ่นใจดีน่าเข้าใกล้มากๆเลยนะคะ มีแต่คนเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณ คุณใจดี คุณมีแต่ความปรารถนาดีให้พวกเขา บางทีเรื่องของตัวเองเรายังไม่จัดการเลยนะ แต่เราต้องได้ไปจัดการให้คนอื่น ต้องคอยให้คำปรึกษาคนอื่น แถมต้องคอยพูดผลักดันให้กับเขา ในขณะที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันก็แย่นะ แต่เพื่อเธอฉันก็ช่วยเธอก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ บางอย่างเนี่ย ในมุมที่เราอ่อนแอพอมีคนที่ เขารู้สึกว่าเขาอ่อนแอมาขอคำปรึกษาเรา มันกลับกลายเป็นว่าธนูเองเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาในตัวเอง กลับกลายเป็นว่ามองว่าเรื่องของตัวเองนี่เล็กไปเลยนะคะ การเป็นผู้ให้การเป็นผู้ที่ได้ช่วยคนอื่นบางทีมันไม่ได้ เสียเปรียบหรือมันไม่ได้เกิดการสูญเสียอย่างที่คิดนะคะกลับกลายเป็นเราก็ได้เหมือนกันนะคะได้อะไรได้เกิดความเข้มแข็งหรือว่าได้มองโลกบางอย่างที่กว้างมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะในเดือนนี้ก็มีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้นะคะจะเข้ามาช่วยเหลือคุณมาหนุนคุณนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการงานนะคะการงานเป็นยังไงการงานมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆบางคนไปลงเรียนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะใครรองานใหม่มีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่สำหรับใครที่ทำงานอยู่มีแนวโน้มที่จะมีโปรเจกต์บางอย่างงอกขึ้นมาให้เราได้ทำมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆให้เราได้ทำถามว่าเราทำได้ไหมทำได้ค่ะนะแล้วก็บางคนเองอาจจะสร้างงานอะไรบางอย่างขึ้นมาของตัวเองนะคะก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีหรือการไปลงเรียนอะไรใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะ งานช่วงจังหวะนี้นะคะใครที่พลาดหวังเนี่ยที่ว่ารองานตั้งนานไม่ได้สักทีนะช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงจังหวะปลดล็อกนะคะมีโอกาสถูกเรียกไปสัมภาษณ์เพื่อบรรจุเข้าทำงานได้นะคะดังนั้นขอให้ทำให้เต็มที่นะทุกคน งานช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆออกนอก safe zone นะทุกคนเข้าใจว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยแต่คุณก็ยังทำต่อไปนะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้บางคนน่ะงานอยู่ต่างประเทศกับต่างจังหวัดนี่จะเหนื่อยมากเป็นพิเศษเนาะบางที ผู้ใหญ่อาจจะบอกเธอไปดีลงานที่ต่างประเทศเธอไปดีลงานที่ต่างจังหวัดช่วงจังหวะนี้ ต้องอาศัยความถึกอึดทนจริงๆนะคะโอเคทีนี้มาในเรื่องของการเงินการเงินสบายๆนะคะช่วงจังหวะนี้หยิบจับใช้สอยอะไรนะคะ ดูแล take care คนใกล้ตัวซะมากกว่านะในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็เราก็ใช้จ่ายอะไรตามสบายของเรานะคะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรใดๆ ช่วงจังหวะ ข่าวดีหรือว่าสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะปลดล็อกเนาะหรือว่าเห็นทางออกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบางคนเนี่ยมีหนี้สินนะคะก็มีคนที่เข้ามาช่วย support หรือลูกค้าก็ได้นะที่ยังช่วย support ทำให้เราได้มีเงินมาจ่ายทันนะคะการเงินมองว่าถ้าติดขัดอะไรมีทางออกแล้วก็บางคนมีการเริ่มต้น เกี่ยวกับเงินใหม่ๆนะคะทำธุรกิจใหม่หรือว่าจับงานได้ทำงานเนี่ยมีโอกาสที่ได้จับเงินอะไรใหม่ๆรวมไปถึงบางคนอาจจะได้ทุนการศึกษาด้วยนะน้องๆหนูๆบางคนนะคะอาจจะได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อเมืองนอกหรือว่ามีเงินอะไรที่ได้จากทางไกลเนี่ยเป็นไปได้นะทุกคน แล้วก็มองว่าสำหรับบางคนมีโชคนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่ามีโชคเล็กๆน้อยๆนะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะความรักเริ่มต้นที่ราศีธนูคนมีแฟนเป็นยังไงนะคะช่วงจังหวะนี้แฟนเราลันละลาปงปงชึ่งนะคะมีแฟนแต่ก็ทำตัวเหมือนโสดเลย <laughs> เขาอาจจะไปไหนมาไหนท่องเที่ยวเป็นอิสระนะคะ อาจจะแบบว่าทำตัวเป็นโสดนั่นแหละลันลานะคะแต่คุณก็โอเคคุณก็ว่าไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้แฟนกับเราก็เหมือนแบบ ไม่ได้แบบมาเคร่งเครียดอะไรมากมายนะคะต่างคนต่างไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายดังนั้นโฟกัสในเรื่องของความสุขมันก็นำพามาซึ่งความสุขไม่ได้เครียดหรือกังวลอะไรใดๆนะจังหวะนี้ธนูก็มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เยอะพอสมควรเลย ต่อมาที่ราศีธนูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแนวโน้มที่เราจะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงเขาคนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางคนอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้มันก็เลยเหมือนคาราคาซังอะไรกันก็ไม่รู้นะคะแล้ว ก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะราศีธนูมีมากกว่า1คนนะคะที่เข้ามาจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงบางคนมาปรึกษามาพูดคุยกับเราเนี่ยตอนแรกเราก็ช่วยปกติสักพักเขาก็ตกหลุมรักเราจังหวะนี้คุณอาจจะมีสภาวะของการลังเลที่จะตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะคะในเรื่องของความรัก ต่อมาที่คนโสดคนโสดเป็นยังไงคนโสดมีเข้ามาเพียบนะคะเหมือนกันคนเก่าก็อาจจะแวะเวียนกลับเข้ามาหรือยังอยู่ในพลังงานของเราอยู่ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็คนใหม่เข้ามาเพียบอีกเช่นกันนะคะดังนั้นทำให้ธนูเนี่ยรู้สึกว่าลังเลโลเลนะคะว่าจะเอายังไงกับความรักในครั้งนี้คนเก่าก็ดีคนใหม่ก็ดีเหมือนกัน <laughs> เลือกไม่ค่อยจะได้เหมือนกันนะคะหรือบางทีเราอาจจะเพิ่งรู้จักกับเขานะคะมีแนวโน้มเขาอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้นะ The Fool เนาะเพื่อนใหม่ๆหรือนักเดินทางหรือใครบางคนที่เข้ามาในจังหวะนี้แล้วก็การคบกันในช่วงจังหวะนี้หรือพูดคุยก็เน้นในเรื่องของความบันเทิงมากกว่านะคะในโหมดของจริงจังที่จะต้องจับมือกันเป็นแฟนเนี่ย ค่อนข้างจะอย่าเพิ่งไปโฟกัสเนาะสำหรับคนโสดนะคะอย่าเพิ่งไปโฟกัสเพราะบางทีผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยหรือเปล่านะคะเหมือนพลาดพลั้ง ไปเที่ยวแล้วก็ค่ำคืนนั้นก็พลาดพลั้งอะไรอย่างเงี้ยผีผลักกันอะไรประมาณนี้ได้นะดังนั้น ต้องควบคุมตัวเองให้ดีๆนะคนโสดราศีธนูนะคะ <laughs> อ่ะต่อมาดูเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ การ์ด Oracle ในส่วนของการ์ด Oracle นะคะว่ายังไง ราศีธนูเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรขอ1ใบค่ะ You're ready คุณพร้อมแล้ว หลายๆอย่างคุณพร้อมแล้วคุณมีความพร้อมคุณมีศักยภาพที่เพียงพอ หลายเรื่องที่คุณกำลังรู้สึกลังเลโลเลใจคุณจะทำหรือไม่ทำดี นะคุณอาจจะเกิดสภาวะลังเลโลเลใจในบางเรื่องนะคะแต่เขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของงานก็ได้งานที่เราอยากจะทำที่เราตัดสินใจจะทำหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักนะคะถ้าช่วงจังหวะนี้ คือเขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วในหลายๆเรื่องทั้งการเงินการงานความรักเช่นกันเราอาจจะลังเลโลเลใจอยู่ก็ได้ว่าเราจะพร้อมที่จะมีความรักจริงจังหรือไม่นะคะในไพ่บอกว่าคุณพร้อมแล้ว หลายๆอย่างพร้อมแล้วแต่ไพ่บอกว่าพร้อมแล้วแต่เราก็ต้องดูคนที่เข้ามาด้วยนะว่าเป็นยังไงนะคะเพราะสถานการณ์ The Fool มันอาจจะเป็นแบบเหมือน ชั่วจังหวะแค่ชั่วขณะไงซึ่งมันอาจจะไม่ได้จีรังยั่งยืนเนาะมันอาจจะเป็นแค่ ข้ามคืนหรืออะไรยังไงนะดังนั้นคนโสดยังไงต่อให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นแต่เราก็ต้องพิจารณาคนที่เข้ามาอยู่ดีเช่นเดียวกันขอให้ชาวราศีธนูมีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ